สวัสดีครับ ผมนะครับเซลล์หนึ่งที่ปรึกษาการขายจากอีซูซุบึงกาฬนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวรถที่เป็นรุ่นพิเศษ ครับจะเป็นเจ้าตัว MU-X Phantom นะครับผม สำหรับเจ้า MU-X ตัว Phantom นี้นะครับ ปรับปรุงมาจากรุ่นที่เป็นตัวท็อปอยู่แล้ว รุ่นนี้นะครับจะมีอยู่สองสี สีเทากับสีขาวมุกนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะรับรถต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หรือรับดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับผมเปอร์เซ็นต์ รุ่นนี้มีความพิเศษยังไงบ้างนะครับผม อ่าที่เด่นๆขึ้นมาอย่างแรกเลยก็คือจะเป็นตัวล้อแม็กนะครับผมเหมือนเดิมครับจะมากับเจ้าตัวขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับผม ตัวนี้นะครับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ สองหกห้าทับห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะครับผมแต่ที่เห็นได้ชัดคือที่เปลี่ยนไปจากตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมจะเป็นตรงเนี้ย สีจะเป็นสีเงินนะครับผม ครับแต่ถ้าเป็นรุ่นพิเศษนะครับ จะเป็นสีเทาลมควัน นะครับผมผมให้ดูรายละเอียดรถข้างๆ ครับรุ่นนี้จะมีสองสีนะครับผม สีเทากับสีขาวมุก อ่าด้านหน้าด้านหลังนะครับ จะมีเซ็นเซอร์อยู่อย่างละ สี่จุดนะครับผม ประตูเป็นประตูไฟฟ้านะครับ เปิดปิดง่ายใช้งานง่ายนะครับ เราจะให้ดูภายในนะครับ ตัวท็อปของเรานะครับผมกุญแจจะเป็นอ่า keyless entry นะครับผมตัวนี้สามารถสตาร์ทวอร์มเครื่องจากนอกรถได้นะครับกรณีที่เราลงไปทานข้าวแล้วภายในรถมันร้อนเราวอร์มแอร์ได้เลย ภายในนะครับ ตัวเดิมจะเป็นสีออกอ่าน้ำตาล แต่ตัวนี้ตัดมาเป็นสีดำนะครับผมให้เข้ากับดูรถให้มีความสปอร์ตมากขึ้น เหมือนเดิมนะครับ หน้าจอ เก้า นิ้ว Air Auto นะครับผม แล้วก็เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นระบบ Magic Eye โอเคครับผม เหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้นะครับ รับรถต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็รับด้วยรับดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงก็ขอฝากเจ้า MU-X รุ่นพิเศษไว้ด้วยนะครับผม ผมที่ปรึกษาการขายอีซูซุบึงกาฬขอขอบคุณครับผม สวัสดีครับ